สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกท่านนะครับพบกับผม Burning Board Game Channel นะครับใครไม่เผาเราเผาวันนี้นะครับผมจะมาทำการ board game overview นะครับเกมที่มีชื่อว่า Belfort เกม Belfort นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ได้ Publisher นะครับจากค่าย ที เอ็ม จี นะครับค่ายที่เราจะจดจำเขาไว้ในตลอดกาลนะครับซึ่งตอนนี้ค่าย ที เอ็ม จี นะครับก็ได้ประกาศยุติในการเป็น Publisher ให้กับเกมในอนาคตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ค่อนข้างเสียดายเป็นอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากว่าในอดีตนะครับ ที เอ็ม จี เนี่ยก็เป็นค่ายที่ทำเกมแล้วมีอุปกรณ์แล้วก็ component เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับซึ่งตัว Belfort ที่เรากำลังจะได้ดูในการรีวิวครั้งนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวของเวอร์ชัน Kickstarter นะครับแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเฉพาะตัวหลักเท่านั้นนะครับส่วนตัวเสริมเนี่ยก็หายากนิดนึงนะครับตอนนี้เกมของค่าย ที เอ็ม จี เนี่ยราคาก็กำลังพุ่งขึ้นเลยนะครับใครมีโอกาสนะครับเก็บได้เก็บไว้ก็เก็บก็ได้นะครับหรือใครยังไม่อยากเก็บเพราะไม่รู้เกมมันเล่นยังไงนะครับก็ติดตามดูได้นะครับที่ช่อง Burning Board Game ของผมนั่นเองนะครับโอเคมีการโปรโมทช่องนิดหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะไปดูวิธีการ set up แล้วก็วิธีการเล่นเกมนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของผมนั่นเองนะครับนั่นก็คือร้าน เอ เอฟ เค Board Game Shop นะครับที่ได้เอาตัว Belfort นะครับมาทำการรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแล้วก็ใครที่อยากได้เกมนี้นะครับผมบอกเลยต้องติดต่อไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยมีเหลืออยู่ไม่กี่กล่องเท่านั้นนะครับแต่สำหรับใครที่ต้องการแบบมีภาคเสริมเนี่ยก็อาจจะต้องไปหาเพิ่มนิดนึงนะครับในส่วนของร้าน เอ เอฟ เค ตอนนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของภาคหลักเท่านั้นนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของเวอร์ชัน Deluxe Edition ด้วยนะครับที่ออกจาก Kickstarter เลยนะครับโอเคนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของวิธีการ set up เกม Belfort กันเลยดีกว่านะครับว่ามีวิธีการ set up ยังไงกันบ้างนะครับอย่างแรกนะครับตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันจะเกิดจากการที่เราเอา tile ห้า tile เนี่ยมาประกอบกันนะครับเป็น district ต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ modular board นะครับการประกอบเนี่ยมันก็ยังจะมีในเรื่องของ score tag นะครับที่มันเป็นตัว tag อยู่รอบนอกนะครับคือผมไม่สามารถเอาอันนู้นมาต่ออันนี้อันนี้มาต่ออันนู้นได้นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงที่สำคัญเลยแต่ละบอร์ดเนี่ยในแต่ละ district เนี่ยนะครับมันเหมือนกันนะครับจะเปลี่ยนไปตรงไหนเนี่ยเกมก็ไม่เปลี่ยนอันนี้ก็คือในส่วนของเมนบอร์ดนะครับเราจะเอาตัว marker ตัวนี้นะครับมา tag ที่สกอร์แต้มนะครับวางไว้ที่ช่องศูนย์ตรงนี้เลยนะครับจบแล้วนะครับเมนบอร์ดมีแค่นี้เลยนะครับบอร์ดถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นบอร์ดที่จะใช้ในการเก็บ resource นะครับเอามาวางไว้เฉยๆตรงนี้เลยนะครับไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ตรงบอร์ดฝั่งขวาตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นบอร์ดที่จะเป็นตัวนับ round tag นะครับเกมนี้จะเล่นทั้งหมดเจ็ดรอบนะครับมันจะแบ่งเป็นฤดูนะครับมี spring summer แล้วก็ autumn นะครับแล้วก็รอบที่มีตัว X ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรอบที่เราจะมาทำการสกอร์แต้มนะครับต่อมานะครับเราจะเอา token gnome นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ เอามาวางไว้กี่ตัวนะครับ ก็ให้เราดูนะครับว่าเราเล่นกันกี่คนนะครับ อันนี้ผมจำลองวิธีการ set up แบบ สี่ ผู้เล่นนะครับ มันจะต้องวางทั้งหมด สิบแปด ตัวนะครับ แต่ว่าผมเอามาวางให้ดูคร่าวๆแค่นี้นะครับ ไม่ต้องการเซตให้เหมือนเป๊ะนะครับ เพราะว่าก็ขี้เกียจเก็บนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับการ์ดนะครับ มันจะมีการ์ดที่เป็น property card นะครับ ให้เราทำการเอามาสลับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วางไว้ที่บอร์ดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดมา สาม ใบนะครับ แต่จริงๆแล้วก่อนที่เราจะทำการเตรียมตรงนี้นะครับ เขาจะแจกให้กับผู้เล่นก่อนนะครับ คนละ ห้า ใบนะครับ สมมติว่าผมเป็นผู้เล่นสีแดงนะครับ อันนี้ผมเอามาแค่บอร์ดเดียวนะ ผมก็ได้มา ห้า ใบแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลือกเก็บนะครับ สาม ใบนะครับ แล้วก็ทิ้ง สอง ใบนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรายังฟังกฎไม่จบเนี่ย เราจะยังไม่รู้นะครับว่าเราจะเลือกการ์ดอะไรยังไงนะครับ อันนี้ผมเลือกไว้ก่อนเลย สมมติว่าผมเล่นเป็นนะครับ ก็ต้องเล่นเป็นอยู่แล้วนะถ้าเล่นไม่เป็นจะมาสอนได้ไงนะครับ <laughs> โอเคนะครับ อันนี้ก็คือการ์ดที่ผมเลือกเก็บไว้นะครับ อีก สอง ใบผมก็ทิ้งไว้นะครับ การ์ดก็จะอยู่บนมือนะครับ ทีนี้ mechanic ของตัวการ์ด property เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันก็จะมีเรื่องของชื่อนะครับ มีมุมขวาตรงนี้ก็จะเป็น income เดี๋ยวเราไปบอกอีกทีหนึ่งใน phase ที่สามนะครับสัญลักษณ์ตรงมุมซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราสามารถไปสร้างบ้านตรงสัญลักษณ์นี้ได้นะครับ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นความสามารถของเจ้าตัว property card นั่นเองนะครับ เดี๋ยวสร้างยังไงเล่นยังไงก็ไว้ก่อนอีกทีนึงนะครับ ก็เก็บไว้สามอันอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตกลับมาที่ main board นิดนึงนะครับ อันนี้ผมลืมไปนะครับ เพราะว่าเอามาวางไว้ตรงนี้ก็เลยจำไม่ได้นะครับ มันจะมี guild tile นะครับ อยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ประเภทนะครับ มีประเภท B นะครับที่เรียกว่า Basic นะครับ R เนี่ยเรียกว่า Resource นะครับ แล้วก็ตัว I เนี่ยเรียกว่า Interactive นะครับ เกมนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเป็นแบบ beginner นะครับ ให้เราสุ่ม สาม Resource ก็คือ สาม ตัว R tile ตัวนี้นะครับ กับ สอง Basic นะครับ ตัว B ตัวนี้มาทั้งหมด ก็คือในเนี่ยมันมีอยู่ ห้า District นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการสุ่ม guild tile มาทั้งหมด ห้า อันนะครับ หรือเราจะเล่นแบบ normal game นะครับ ก็คือ หนึ่ง R นะครับ นี่สุ่มมา หนึ่ง อันแล้วครับ แล้วก็มี สอง Basic แล้วก็อีก สอง Interactive นะครับ หรืออันสุดท้ายคือ Advanced Game ก็คือเราไม่ต้องสนเลยนะครับ ว่าเราจะสุ่มอะไรมาเท่าไหร่นะครับ เราก็ random เลยนะครับ นี่ผมเอามาเล่นแบบ Advanced นะครับ ก็สับๆกันไปเลยนะครับ ไม่ต้องมองนะครับว่าด้านหลังคืออะไรนะครับ พอสุ่มได้เรียบร้อยนะครับ ก็มาเปิดไว้ตรงที่ในแต่ละ district นะครับ มันจะมีพื้นที่ในการวาง guild tile อยู่นะครับ นี้ผมก็วางไว้แบบนี้นะครับ ในแต่ละ guild tile นะครับ ผมอาจจะไม่ได้พูดหมดนะครับ แต่ว่าใน rulebook เนี่ยเขาค่อนข้างเขียนไว้อย่างดีเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมี appendix นะครับ เกี่ยวกับ guild tile ทุกอันเลย รวมถึงการ์ด property ต่างๆด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ที่เหลือนะครับไม่ได้ใช้ก็เอาออกนอกเกมไปเลยนะครับ อันถัดมานะครับเราจะมาพูดถึงการ setup ของ Player Board นะครับ Player Board ของผู้เล่นนะครับก็ให้เลือกเลยนะครับว่าเราจะเล่น Player Board ของผู้เล่นสีอะไรนะครับ ให้ดูมุมบนซ้ายตรงนี้นะครับ มันจะมีแถบคาดอยู่อันนี้ผมเอา Player Board สีแดงมานะครับ ถัดมานะครับก็จะมีโทเค็นที่เป็นตัวนับ turn นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าโทเค็นนี้มันเรียกชื่อว่าอะไรนะครับ ต้องขอโทษทีด้วยนะครับ อันนี้ผม จำลองว่าสีแดงเป็นผู้เล่นคนที่สองแล้วกันนะครับ เราเล่นกัน สี่ คนเพราะฉะนั้นโทเค็นที่มันเป็นเลขห้าเนี่ยเราก็ไม่ใช้นะครับ ที่เหลือเนี่ยเราก็ทำการสุ่มเลยนะครับ ว่าใครจะเล่นเป็นคนที่ไหร่นะครับ ก็สุ่มกันให้เรียบร้อยนะครับ ผมขออนุญาตมาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวตอนที่มันมีการแย่ง turn order เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้นะครับเป็นตัวอธิบายด้วยนะครับ ถัดมานะครับเกมนี้จะมี worker นะครับหรือคนงานของเรานะครับสองประเภทนะครับ อย่างแรกก็คือ Dwarf นะครับที่เป็นคนแคระจะเป็นโทเค็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ อันถัดมาก็คือ Elf นะครับจะเป็นโทเค็นวงกลมแบบนี้นะครับ ทีนี้โทเค็นสองอันเนี้ยมันจะมีด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ให้เราเล่นด้านที่เป็น normal mode นะครับก็คือไม่มีลายนะครับ ถ้าเป็นลายเนี่ยเขาจะเป็น master mode นะครับ เดี๋ยวการที่มันจะเป็น master mode เนี่ยอยู่ที่เรานะครับจะเล่นการ property และสามารถเปลี่ยนพลังให้มันเป็น master mode ได้นะครับ มันก็จะมีข้อดีนะครับในการที่จะไปเก็บเกี่ยวทรัพยากรให้เรา มันจะเก็บของได้เยอะนะครับ ตัวที่เป็น master mode โอเคเอามาวางไว้อย่างนี้นะครับ เราจะมาวางไว้นะครับสาม Dwarf นะครับสามคนแคระแล้วก็สามเอลนะครับ หรือเราดูตรง player board ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะมีเลขบอกอยู่นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมีบ้านนะครับโทเค็นบ้านอยู่ทั้งหมด สิบสอง อันนะครับเราก็จะได้ resource เริ่มต้นตาม player board ของทุกคนเลยนะครับ อันนี้คือได้เท่ากันเลยนะครับ ก็คือ ห้า เหรียญนะครับหนึ่ง metal นะครับหนึ่งหินแล้วก็ หนึ่ง ไม้นะครับ เห็นไหมครับ ตัว Deluxe Edition ของ ที เอ็ม จี เนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยเขาทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นโทเค็นแบบสวยงามเลยแล้วก็เกมเนี่ยก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น resource นะครับ เราก็มาวางไว้ข้างๆนะครับ ก็จะมีตามที่เราได้มาเลยมีแค่ สี่ ประเภทแค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ set up เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับตัวคนงานที่เรายังไม่ได้ใช้นะครับ ให้เราเอามาวางเป็น supply กองกลางอย่างนี้นะครับ เราสามารถเกณฑ์คนเพิ่มเข้ามาเป็นพวกเราได้นะครับ ในอนาคตนะครับในการเล่น action ต่างๆ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นการจบแล้วนะครับในส่วนของวิธีการ set up เกม Belfort นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของวิธีการเล่นเกม Belfort กันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันมีวิธีการเล่นยังไงกันบ้างนะครับ วิธีการเล่น Belfort นะครับก็เป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆเลยนะครับ เกม Belfort เนี่ยจะเป็นเกมที่เราจะเน้นไปที่ Area Control นะครับ ก็คือเราจะเอาตัวบ้านนะครับไปสร้างตาม district ต่างๆนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแต้มของเรานะครับ แต้มของเราเกมนี้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ในทุกๆ รอบที่มีตัว X อยู่นะครับ เราจะมาทำการสกอร์แต้มนะครับ การสกอร์แต้มนะครับ เราก็จะดูในแต่ละ district เลยนะครับ ว่ามีบ้านสีของใครอยู่ใน district นั้นเยอะที่สุดนะครับ มันจะมีตรงนี้บอกนะครับ ที่ หนึ่ง จะได้ ห้า แต้มนะครับ ที่ สอง ได้ สาม แต้ม แล้วก็ที่ สาม ได้ หนึ่ง แต้มนะครับ แต่ว่าไอ้ที่ สาม ได้ หนึ่ง แต้มเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องเล่นแบบ สี่ คนหรือ ห้า คน only เท่านั้นนะครับ เกมนี้เล่นได้ สองถึงห้า คนนะครับ เนื่องจากมันเป็น majority area control นะครับ ผมแนะนำก็ให้เล่น สี่ถึงห้า คนนะครับ ถึงจะสนุกนะครับ ถ้าเล่นน้อยกว่านี้เนี่ยอาจจะจืดๆนิดนึงนะครับ อันนี้คือการสกอร์แต้มในแต่ละ district นะครับเนี่ยเราก็มาทำการสกอร์กันให้เรียบร้อยเลยนะครับ ถ้ามีตรงไหนเสมอกันนะครับ เราจะมาสกอร์แต้มที่ต่ำกว่านะครับ อย่างเช่นที่ หนึ่ง เสมอกันนะครับเขาก็จะได้แต้มอันดับ สอง ก็คือได้ สาม แต้มเท่ากันนะครับ แล้วก็คนถัดไปก็ลดหลั่งกันไป ต่อมานะครับเราจะมาสกอร์ในส่วนของ โทเค็นนะครับแต่ละประเภทเลยก็ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น Dwarf Elf แล้วก็ Gnome นะครับก็มาดูเลยนะครับว่าใครมีเจ้าตัวคนงานนะครับเยอะที่สุดในแต่ละประเภทเนี่ยก็ได้แต้มตามนี้เลยนะครับก็จะมีแค่ที่หนึ่งที่สองนะครับก็คือที่หนึ่งได้สามแต้มแล้วก็ที่สองได้หนึ่งแต้มนะครับเราจะสกอร์สามครั้งนะครับเนี่ยเท่านี้แหละครับเราก็ทำการจบเกมนะครับใครที่มีแต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็เป็นผู้ชนะนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นนะครับเกมนี้กันนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับเกมนี้นะครับมี phase ด้วยกันอยู่ทั้งหมดแค่ห้า phase เท่านั้นนะครับ phase แรกนะครับเราจะเรียกว่า phase calendar นะครับก็แค่เราจะทำการเลื่อน round marker แค่นั้นเองนะครับทีนี้ในรอบแรกนะครับเราจะไม่ทำการเลื่อน round marker นะครับก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับเราข้าม phase หนึ่งไปเลยนะครับ phase ที่สองนะครับจะเรียกว่า phase placement phase นะครับเกมนี้เป็นเหมือน worker placement ก็จริงนะครับเพียงแต่ว่าการ placement ของเกมนี้มันจะไม่ได้ทำ action ในณขณะนั้นนะครับเดี๋ยวมันจะไปทำ action ใน phase สามแล้วก็ phase สี่อีกทีหนึ่งนะครับทีนี้การ placement phase นะครับมีจุดไหนที่เราสามารถทำการ placement phase ได้นะครับอย่างแรกนะครับที่เราสามารถวางได้ก็คือเราสามารถเอาตัวละครของเรานะครับตัว worker ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Dwarf หรือ Elf นะครับไปวางในพื้นที่ที่เขาเรียกว่า plank นะครับ plank ก็คือพื้นที่ที่เป็นสี่เหลี่ยมสีเทาๆแบบนี้นะครับถ้ามันมี เหรียญอยู่ตรงนี้นะครับเราจะต้องจ่ายเงินในการที่เอาตัวไปลงตรงนั้นด้วยเช่นผมจะทำ action ที่กิลตรงนี้นะครับผมก็ต้องจ่ายเงินหนึ่งบาทเข้า supply นะครับแล้วก็เอาตัว worker ของเราไปลงนะครับซึ่งตรงนี้มันจะมีทั้งวงกลมและสี่เหลี่ยมหมายความว่าเราจะเอา worker ตัวไหนของเราไปทำก็ได้นะครับอันนี้ก็คือ placement จุดแรกนะครับที่เราจะสามารถทำได้ก็คือเอาไปวางเพื่อเตรียมใช้ action ของกิลนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับมันยังไม่ได้ใช้ action นะเดี๋ยวตอนใช้ action ได้ยังไงเนี่ยเราค่อยไปบอกอีกทีนึงนะครับอันนี้คือจุดแรกนะครับจุดที่สองนะครับก็คือเราจะเอาตัว worker ของเรานะครับไปวางนะครับในพื้นที่ที่เกณฑ์คนนะครับมันจะมีตรงนี้บอกนะครับว่าเล่นกี่คนมันจะเปิดอยู่กี่ช่องนะครับถ้าเล่นสี่คนเนี่ยมันก็จะเปิดสองช่องตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมีเงินตรงนี้อยู่นะครับเราก็ต้องทำการจ่ายด้วยนะครับเอาไปวางไว้เฉยๆเดี๋ยวค่อย resolve นะครับตัวนี้จะ resolve ใน phase ที่สามนะครับเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับต่อมานะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็คือพื้นที่การที่เราจะทำการแย่ง turn order กันนะครับก็เอาไปวางเลยนะครับใครวางก่อนได้เลือก turn order ก่อนนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็จะไป resolve นะครับใน phase สามเช่นเดียวกันนะครับอันถัดมานะครับสิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับก็คือการที่เราจะเอา worker ของเราไปวาง action อยู่บนการ์ดของเรานะครับการ์ดพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราเล่นกันไปเล่นกันมาเรื่อยๆนะครับเราจะสามารถสร้างการ์ดตรงนี้นะครับลงบน playing area ของเราได้นะครับถ้าการ์ดไหนนะครับมีพื้นที่ให้เอาตัว worker ไปวางเราก็สามารถเอาตัว worker ไปวางได้นะครับสมมุติว่าผมมีการ์ดที่เป็น inn นะครับโรงแรมอันนี้นะครับอยู่ข้างหน้าผมแบบนี้ผมสามารถเอาตัว worker ของผมไปวางนะครับที่การ์ดตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวมันจะไป resolve นะครับใน phase สี่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ดูด้วยนะครับในการ์ดแต่ละใบเนี่ยครับมันจะมีพื้นที่ที่เป็นรูปห้าเหลี่ยมตรงนี้หมายความว่าเราจะเล่น action ตรงนี้ได้นะครับก็ต่อเมื่อนะครับเรามีตัว gnome นะครับมายืนทำงานอยู่ในโรงแรมนี้ก่อนนะครับเราถึงจะเอาตัวไปเล่น action ตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยว gnome ได้มายังไงเราก็ไปค่อยไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือเฟสสองนะครับที่เรียกว่า placement phase นะครับก็เอาตัวไปวางให้เรียบร้อยเลยนะครับเราจะผัดกันวางตาม turn order ไปเรื่อยนะครับจนกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกว่าเราจะไม่ทำ action แล้วนะครับก็คือเลือกผ่านเองถ้าเกิดเราเลือกผ่านนะครับในช่วงของ placement phase นะครับเราจะเอาตัวละครของเราที่เหลือนะครับไม่รู้แหละเหลือกี่ตัวนะครับเราจะต้องเอาไปวางตรงพื้นที่ที่เป็น resource area ที่อยู่ข้างบนตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับตรงนี้นะครับจุดแรกก็คือจุดที่เราจะหาไม้นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะเอาเอลฟ์ไปวางได้แค่ประเภทเดียวเท่านั้นนะครับเอลฟ์หนึ่งตัวสามารถหาไม้ได้หนึ่งชิ้นนะครับถัดมาก็จะเป็นตัวหาหินนะครับอันนี้ก็จะใช้ dwarf นะครับ dwarf หนึ่งตัวก็ได้หินหนึ่งชิ้นนะครับต่อมาจะเป็นเหล็กนะครับช่องนี้เนี่ยก็ต้องใช้ความร่วมมือกันนะครับระหว่างเอลฟ์กับตัว dwarf นะครับคู่หนึ่งนะครับเราจะได้หินหนึ่งแท่งนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ในการหาเงินนะครับจะใช้เอลฟ์หรือ dwarf ก็ได้นะครับหนึ่งตัวนะครับจะหาเงินได้หนึ่ง coin นะครับแล้วก็ในแต่ละจุดเนี่ยมันจะไป resolve ที่เฟสสามนะครับแล้วก็มีเรื่องของ majority ด้วยถ้าเกิดใครส่งคนไปหาในพื้นที่นั้นนะครับที่มีจำนวนคนมากที่สุดเราจะได้โบนัสตามพื้นที่ตรงนั้นไปด้วยนะครับอันนี้ก็คือเฟสสองนะครับที่เรียกว่า placement phase นะครับก็มีแค่นี้เลยนะครับสมมุติว่าผมทำการเล่น action ตรงนี้นะครับอ่าผมวางไปก่อนจ่ายเงินหนึ่งการ์ดนี้ผมยังไม่มีแล้วกันนะครับแล้วก็ผมขอผ่านเลยนะครับผมขอเล่น action เดียวเนี่ย action ที่กิลตรงนี้นะครับแล้วก็ผ่านเลยนะครับจากนั้นตัวละครของผมอีกห้าตัวนะครับก็เอาไปวางนะครับผมจะเอาอันนี้หาไม้นะครับเอาอันนี้หาเหล็กแล้วก็เอาอันนี้หาหินนะครับก็วางไว้ให้เรียบร้อยเลยผู้เล่นคนอื่นก็ทำการวางให้เรียบร้อยนะครับถ้าเขาผ่านนะถ้าเขายังไม่ผ่านนะครับเขาก็เล่นวางผัดกันวาง placement ตัว worker ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าทุกคนจะผ่านแค่นี้เองนะครับเมื่อทุกคนผ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับในช่วงของเฟสสองที่เรียกว่า placement phase นะครับเราจะเข้าสู่เฟสสามนะครับที่เรียกว่า collection phase นะครับแน่นอนนะครับเราจะมาทำการ resolve ในการหา resource ตรงนี้นะครับของแต่ละพื้นที่เลยนะครับเราก็ดูเลยนะครับว่าแต่ละคนส่ง worker มาเก็บ resource กี่ตัวบ้างอย่างผมนะครับส่งสีแดงมาเก็บไม้นะครับโดยส่งเอลมาสองตัวผมก็จะได้ไม้สองชิ้นนะครับผมก็หยิบไม้จาก supply นะครับมาเก็บไว้ที่ player board ของผมเลยนะครับแล้วก็ดูนะครับว่าใครมีตัวละครเยอะที่สุดนะครับเขาก็จะได้โบนัสพิเศษของแต่ละพื้นที่ไปด้วยนะครับอย่างเช่นตรงนี้เป็นพื้นที่ไม้นะครับผมส่งคนมาเยอะที่สุดผมก็จะได้ไม้เป็นโบนัสฟรีอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็จะกลายเป็นสามไม้เลยนะครับถ้ามีเท่ากันก็จะถือว่าไม่มีใครได้โบนัสนะครับถัดมานะครับมันจะมีคนงานอีกประเภทหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดไปนะครับก็คือตัว master นะครับนี่ master มันจะเป็นด้านหลังนี้แต่เราได้มาจากการที่เราเล่น Action Property Card นะครับแล้วมันจะเปลี่ยนคนงานของเราเป็น Master นะครับตัว Master เนี่ยเวลามันไปทำงานให้เรานะครับปกติแล้วจะได้หนึ่งชิ้นใช่ไหมครับ Master เนี่ยก็จะได้สองชิ้นนะครับแต่ว่าในการนับ Majority นะครับเจ้าตัว Master เนี่ยก็ยังนับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับไม่ได้หมายความว่ามันจะนับสองนะครับหมายความว่าถ้าเกิดสีเหลืองส่งมาสองตัวตรงนี้นะครับก็จะถือว่าเท่ากันนะครับจะไม่ได้หมายความว่าสีแดงนะครับมีคนมากกว่าสีเหลืองในพื้นที่ตรงนี้นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือ collection phase นะครับตรงจุดแรกนะครับก็คือไล่ resolve นะครับในแต่ละพื้นที่เลยไม้หินเหล็กแล้วก็เงินนะครับ แค่นี้นะครับ ต่อมานะครับหลังจากที่เรา resolve เสร็จแล้วเราก็จะมา resolve ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือการที่เราเกณฑ์คนงานนั่นเองนะครับ สมมุติว่าผมส่งตัว Dwarf นะครับมาลงตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับ เวลาเกณฑ์คนงานเราก็จะได้ Dwarf นะครับจากกองกลางนะครับกลับไปด้วยนะครับ ส่งใครมาได้เพื่อนคนนั้นกลับไปนะครับ ส่ง Dwarf มาก็ได้ Dwarf กลับบ้านมา ตอนนี้ Dwarf ก็มี สอง คนนะครับ ตรงนี้ resolve เสร็จแล้วนะครับ เราก็ดึงคนกลับมาเลยนะครับ เอา resource มาวางให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือการ resolve ตรง worker wanted นะครับ ก็คือการต้องการรับสมัครนะครับ เจ้าตัวคนงานของเรานั่นเองนะครับ ต่อมาตรงจุดนี้นะครับก็คือการแย่ง turn order นะครับ สมมุติว่าผมเอาตัวมาลงตรงนี้นะครับ พอเข้าถึงตรงนี้ปุ๊บ มันจะเริ่ม resolve จากตรงผู้เล่นที่อยู่ทางซ้ายไปขวานะครับ อย่างผมอยู่คนแรกนะครับ ผมจะได้ resolve ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมถือโทเค็นที่เป็นเบอร์สองนะครับ ผมสามารถเลือกได้นะครับ ว่าผมจะเอาผู้เล่นลำดับที่เท่าไหร่นะครับ หรือจะเอาลำดับเดิมก็ได้ หรือจะเอาลำดับที่หนึ่งก็ได้นะครับ สมมติว่าผมอยากได้ลำดับที่หนึ่งนะกันนะครับ ผมก็เอาอันที่สองผมเนี่ยไปเปลี่ยนกับลำดับที่หนึ่งนะครับ จากนั้น ก็พลิกคว่ำเป็นสีเทาไว้แบบนี้นะครับ หมายความว่าถ้าเกิดมีผู้เล่นคนอื่นนะครับ มาทำ action ตรงนี้นะครับ เขาจะไม่มีสิทธิ์เอาตัวอันเบอร์หนึ่งของผมไปอีกได้นะครับ ในรอบนึงเนี่ยมันจะสามารถย้ายได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ หรือคนที่เป็น first player นะครับ สามารถลงนะครับ เพื่อพลิกของตัวเองนะครับ จองตำแหน่งของตัวเองไว้แบบเดิมอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือจุดที่สองนะครับที่เป็นการแย่ง first player นะครับ จุดที่สาม สี่ จุดแรกก็คือการเก็บ resource นะครับ จุดที่ สอง คือการเอา worker จุดที่ สาม ก็คือการแย่ง turn order นะครับ ต่อมานะครับหลังจากที่เราทำในส่วนของ collection phase ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เราจะมาดูนะครับว่าเราได้ income เท่าไหร่นะครับ income ได้ยังไงนะครับ ก็ดูก่อนนะครับว่าในรอบนั้นเราเล่นการ์ดไว้หน้าเรา แล้วมีรูปเหรียญอยู่ข้างบนเนี่ยอยู่กี่ใบนะครับ อย่างเงี้ยผมมี สอง ใบนะครับ ผมก็จะได้ income เพิ่มอีก สอง บาทนะครับ หลังจากที่เราได้ income แล้วนะครับ เราจะต้องทำการจ่ายภาษีนะครับ เราจะจ่ายภาษียังไงนะครับ ก็ให้ดูเลยนะครับว่าแต้มของเราอยู่ที่ช่องไหนนะครับ ถ้าแต้มของเราอยู่ที่ศูนย์ถึงห้านะครับ อันนี้ไม่ต้องทำการจ่ายภาษีนะครับ แต่ถ้าเกิดแต้มของผมนะครับอยู่ที่หกถึงสิบเนี่ยผมต้องจ่ายภาษี หนึ่ง บาทนะครับ แล้วก็ภาษีที่เราไม่สามารถจ่ายได้นะครับ ก็จะต้องทำการลดแต้มลงมาด้วยนะครับ ถ้าเราไม่มีเงิน และถ้ามีเงินต้องบังคับจ่ายนะครับ เกมนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จะเป็น catch up นะครับ ให้สำหรับเกมนี้ก็คือใครที่ทำแต้มไปเยอะเนี่ย ภาษีเนี่ยก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าเกิดเราทำแต้มเกิน ห้าสิบ เนี่ย มันจะไม่ใช่กลับมาเป็นจ่ายหนึ่งนะ มันจะกลายเป็น สิบเอ็ด บาทเลยนะครับ เกมนี้นะครับเงินก็ค่อนข้างหายากด้วยนะครับแล้วก็สำคัญด้วยเราก็ต้อง manage ดีๆนะครับ ถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็จะทำ action อะไรไม่ค่อยได้ด้วยรวมถึงต้องเสียแต้มด้วยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับในส่วนของ collection phase นะครับมีแค่นี้เลยนะครับ ไล่ resolve จากการเก็บ resource ข้างบนนะครับ การจ้างตัวละครการแย่ง turn order นะครับ แล้วก็รับ income จ่ายภาษีนะครับ ถัดมานะครับจะเรียกว่า Action Phase Action Phase เนี่ยเราจะเล่นตาม Turn Order นะครับ โดยที่แต่ละคนเนี่ยจะต้องเล่น Action Phase ให้จนพอใจนะครับ จนที่ไม่สามารถเล่นได้นะครับ เราถึงจะส่ง turn ให้กับผู้เล่นคนถัดไปนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยในบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นกัน ห้า คนอาจจะรอนานนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้น base ผู้เล่นสำหรับเกมนี้จริงๆผมก็อาจจะแนะนำแค่ สี่ เท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ Action Phase มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเราสามารถทำการสร้างได้ครับ เราจะสร้างอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราสามารถสร้าง wall ได้นะครับ wall ก็คือกำแพงตรงนี้นะครับ ซึ่งการสร้าง wall เนี่ยเราไม่ต้องทำการเล่นการ์ดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้ใน Player Board นะครับ มันจะมี Play Age อยู่ด้วยนะครับ หมายความว่ามันจะมีคอร์สนะครับว่าการสร้างอะไรเนี่ยจะต้องใช้ไม้เท่าไหร่ใช้หินเท่าไหร่นะครับ อย่างการสร้าง wall เนี่ยมันจะวงเล็บเลยนะครับว่า no card นะครับ หมายความว่าก็ต้องจ่าย สาม ไม้ สาม หินนะครับ ถ้าผมจ่ายไปแล้วนะครับ ก็ให้ผมทำการหยิบบ้านของผมหนึ่งหลังนะครับ ไปวางในพื้นที่ที่เป็นสัญลักษณ์ wall นะครับใน district ไหนก็ได้นะครับ วางไปเลยสมมุติว่าผมวางตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จ่าย สามไม้สามหินเข้ากองกลางไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างนะครับ อย่างแรกที่เรียกว่าการสร้าง wall นะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือการสร้างการ์ดนะครับ การที่เราจะสร้างการ์ดได้นะครับ เราต้องจ่าย resource ตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่มุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ อย่าง garden ตรงนี้นะครับ เราจะต้องจ่ายสามไม้สามหินเราถึงจะทำการสร้างได้นะครับ สมมติว่าผมจ่ายสามไม้อ่ะสามไม้สองหินนะครับ ผมจ่ายสามไม้สองหินไปปุ๊บผมก็เล่นการ์ดวางไว้ตรงนี้นะครับพอผมสร้างการ์ดตรงนี้ไปแล้วนะครับ ก็ให้ดูมุมซ้ายนะครับ มันจะเป็นรูปเหมือนเฟืองนะครับ อันนี้จะเป็นจุดที่จะบอกเราว่าเราจะเอาบ้านไปวางตรงไหนนะครับ นี่เราก็วางนะครับตามรูปเฟืองที่มันตรงกับการ์ดที่อยู่ใน district ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ ผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมอยากจะเป็นกระจายบ้านผมให้มันอยู่ทั่ว district เลย เพราะเดี๋ยวการ score majority เนี่ยอย่างน้อยผมก็อาจจะต้องมีแต้มติดไม้ติดมือกลับไปบ้างนะครับ แล้วก็การ์ดนะครับมันจะมีพื้นที่นะครับในการวาง gnome อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เราจะต้องทำการจ้าง gnome มานะครับ ลงในการ์ดอันนี้นะครับ เราถึงจะสามารถ activate การ์ดนี้ได้นะครับ ซึ่งการ์ดนี้เห็นไหมครับ มันบอกว่า one only ก็คือทำได้ครั้งเดียว เราสามารถเปลี่ยนเอลฟ์หนึ่งตัวให้กลายเป็น master elf ได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนง่ายๆครับก็แค่พลิกเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็น master elf แล้วนะครับ แต่ว่าต้องมี gnome ก่อนนะนะครับ อันนี้ก็คือการสร้าง property นะครับ action ถัดมานะครับก็คือการสร้างกิลด์นะครับ เราจะเห็นได้ว่ากิลด์แต่ละอันนะครับ มันจะมี cost ค่าสร้างอยู่ทางมุมด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ซึ่งแต่ละกิลด์มีค่าสร้างแทบจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือ สอง ไม้ สอง หินแล้วก็ สอง เหล็กนะครับ เวลาที่เราสร้างกิลด์นะครับ ก็ให้เราเอาบ้านเหมือนเดิมนะครับ ไปวางไว้ตรงข้างๆกิลด์นะครับ แบบนี้แล้วนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เรานะครับไปทำ action ที่กิลด์ที่มีบ้านของเราอยู่นะครับ เราจะไม่ต้องทำการจ่ายนะครับ cost ที่อยู่ตรง action ตรงนั้นเลยนะครับ แต่ผู้เล่นคนอื่นนะครับที่มาทำ action ตรงกิลด์นี้นะครับ จะต้องจ่ายเงิน หนึ่ง บาทให้กับเจ้าของคนที่ลงบ้านไว้ตรงพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็คือประโยชน์ของการสร้างกิลด์นะครับนะ action แรกก็คือ การสร้าง wall property แล้วก็ guild นะครับ action ต่อมานะครับก็คือเราจะทำการ activate worker ของเราก็คือ worker อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราไปลงไว้ในกิลต่างๆ หรือลงไว้บนการ์ดนะครับเราสามารถทำการ reclaim กลับเพื่อทำ action บนกิลตรงนั้นได้นะครับเราก็ดูเลยนะครับว่าแต่ละ guild ให้ benefit อะไรกับเราบ้างนะครับ อย่างอันนี้เป็น recruiting guild นะครับ อันนี้บอกว่าเราจะสามารถเอาหนึ่ง elf dwarf หรือ gnome from supply ได้นะครับอ่าตะกี้นะครับผมเพิ่งสร้างการ์ดนี้ไปแล้วมันใช้ gnome พอดี แล้วก็ผมมีตัวของผมนะครับอยู่ในกิลที่สามารถดึง gnome ได้นะครับ ผมก็สามารถหยิบ gnome นะครับมาวางไว้ตรงนี้ทันทีนะครับ แล้วการ์ดอันนี้ครับก็ทำการเอฟเฟกทันทีนะครับ pick elf นะครับไม่กลายเป็น master elf แบบนี้นะครับโอเค อันนี้ก็คือ action ที่สองนะครับอย่าลืมนะครับบางการ์ดเนี่ยนะครับที่มีพื้นที่ในการทำ action ตรงนี้นะครับก็เราสามารถดึงตัวนะครับออกจากการ์ดเพื่อ activate ความสามารถบนการ์ดก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือ action ที่สองนะครับ ต่อมานะครับ action ที่สามนะครับก็คือการ visit trading post นะครับ visit trading post ก็คือพื้นที่ตรงนี้นะครับน้ำเงินน้ำเงินอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ เราจะสามารถเลือกซื้อได้ หนึ่ง อย่างนะครับ แล้วก็ขายได้ หนึ่ง อย่างนะครับ การซื้อนะครับเราจะซื้ออะไรได้บ้างนะครับ ก็คือการจ่าย หนึ่ง บาทนะครับ เราสามารถซื้อไม้หรือหินได้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ หรือจ่าย สอง บาทเพื่อซื้อเหล็ก หนึ่ง ชิ้นนะครับทำได้แค่อย่างเดียวนะ แล้วก็ครั้งเดียวด้วยนะครับ ต่อมานะครับ action ขายก็คือเราสามารถจะขายเหล็กนะครับได้ หนึ่ง บาทนะครับ แล้วก็ขายของ สอง ชิ้นเนี่ยเป็น หนึ่ง บาทนะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่เลยนะครับ ให้เราทำการเวลาไป visit trading post เนี่ยให้เราเลือกเลยเราจะซื้อหรือเราจะขายหรือจะทำทั้งคู่ก็ได้นะครับ แต่ว่าจะทำได้แค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือ action ที่สามนะครับที่เรียกว่า visit trading post นะครับ แล้วในรอบนั้นเนี่ยจะทำได้แค่ครั้งเดียวนะ ไม่ใช่แบบไป visit สาม สี่ ครั้งอันนี้ไม่ได้นะครับ อันถัดมานะครับเราจะสามารถทำการจ้าง gnome ได้นะครับ ซึ่งใน หนึ่ง รอบเนี่ยเราจะสามารถจ้าง gnome ได้แค่ หนึ่ง ครั้งนะครับ แต่ว่า gnome ที่ได้จากการทำ action ตามจุดอื่นเนี่ยอันนี้ไม่นับนะครับ การจ้าง gnome นี่เราเห็นไหมครับ มันจะมีเงิน สาม บาทตรงนี้นะครับ เราก็จ่ายเงิน สาม บาทเข้ากองกลางแล้วก็หยิบ gnome นะครับมาวางไว้บนการ์ดได้ทันที ถัดมานะครับ action สุดท้ายนะครับก็คือการที่เราจะทำการซื้อ property card ที่เปิดอยู่ สาม ใบตรงนี้ หรือจะซื้อใบบนอันนี้นะครับ โดยการจ่าย หนึ่ง บาทนะครับ ให้จำไว้อย่างเดียวนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะเลือกทำการซื้อ property card นะครับ อันนั้นจะถือว่าเป็นการจบ action phase ของผู้เล่นคนนั้นนะครับ เพราะว่ามันจะเขียนเลยนะครับ after all other action นะครับ หมายความว่าเราเล่น action อันอื่นเนี่ยให้มันครบทุกอย่างเลย แล้วก็เหลือ action card นะครับไว้เป็น action สุดท้ายในการเล่นนะครับ หรือเราจะไม่ซื้อก็ได้นะครับ เกมนี้ไม่บังคับ แล้วก็ในมือของผู้เล่นน่ะจะมี hand limit อยู่แค่ ห้า ใบนะครับ ถ้าเกิดมีการ์ดเกินกว่านี้เนี่ยจะต้องทิ้งทันทีนะครับ อันนี้ก็คือ phase สี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยมีแค่นี้เลยนะครับ แล้วก็ phase ห้า ที่เรียกว่า scoring phase นะครับ เราก็จะมาทำการนับแต้มกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ มันจะมีการนับแต้มที่ district นะครับ majority ที่ หนึ่ง ได้ ห้า ที่ สอง ได้ สาม แล้วก็ที่ สาม ได้หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราเล่น สี่ คนขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมาดูในส่วนของ worker แต่ละตัวรวมถึง gnome ด้วยนะครับ แต่ละประเภท ใครมีเยอะที่สุดนะครับที่ หนึ่ง ได้ สาม แต้ม แล้วก็ที่ สอง ได้ หนึ่ง แต้มนะครับ แล้วการสกอร์เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สาม รอบนะครับ จบเกมใครมีแต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็เป็นผู้ชนะในเกมนี้นั่นเองนะครับ โอเค เป็นไงบ้างนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเล่นของเกม Belfort ทั้งหมดนะครับ ก็มีง่ายแค่นี้เลยนะครับ ส่วนภาคเสริมเนี่ยเท่าที่ผมไปดูมานะครับ แต่ว่าผมไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากมายนะครับ อาจจะมี guild tile เพิ่มขึ้นนะครับ มีการ์ดเพิ่มขึ้น แล้วก็อาจจะมี building ใหม่ๆ อะไรให้เราทำการสร้างนะครับ หรือตัวบอร์ดเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ยังไงก็ลองไปหามาลองเล่นดูแล้วกันนะครับ ส่วนความสามารถของการ์ดหรือความสามารถของ guild tile เนี่ยยังไงก็ไปดูในด้านหลังของ Appendix นะครับ มันจะมีเขียนอธิบายไว้อย่างชัดเจนเลย หรือว่าตรงไหนอ่านแล้วไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามผมได้นะครับ ก็ยินดีที่จะช่วยแปลนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เก่งแต่ก็ยินดีช่วยนะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สปอนเซอร์ร้าน เอ เอฟ เค Board Game Shop ด้วยนะครับ ที่ส่งเกมหายากอย่างเกม Belfort นะครับ จากค่าย ที เอ็ม จี นะครับ ที่ตอนนี้นะครับได้ทำการปิดตัวไปที่เรียบร้อยนะครับ มาทำการรีวิวให้เพื่อนได้ดูกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อสอบถามไปนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะใกล้หมดแล้วด้วย แล้วก็ในอนาคตเนี่ยราคาอาจจะสูงขึ้นด้วยนะครับ โอเคนะครับ ยังไงนะครับ สุดท้ายก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Burning Board Game ของผมด้วยแล้วกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นนะครับ รอดูด้วย บ๊ายบาย